ใครอยากรวย อยากมีเงิน ฟังคลิปนี้ครับ วันขอเงินพระจันทร์ และวันขอพรพระจันทร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฤกษ์ยามงามดี วันไหว้ขอเงินพระจันทร์ เป็นความเชื่อทางโหราศาสตร์ในเรื่องวันขอเงินพระจันทร์ ซึ่งเป็นวันที่ตำแหน่งองศาของดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์ทับกันสนิท วันอมาวสี เป็นวันจันทร์ดับ เป็นวันที่ฟ้าหมายถึงสวรรค์และพื้นภพของมนุษย์ พื้นภพนาคา พื้นภพนรก ประตูทุกแดน ทุกภูมิจะเปิด และเป็นวันที่พระอาทิตย์ พระจันทร์ ทำมุมที่เอื้อประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติ ซึ่งวันฟ้าเปิดนั้นจะมีเพียงเดือนละหนึ่งครั้งเท่านั้น แต่ในวันที่ดีอย่างนี้เราจะทำอย่างไร ให้วันนั้นมันเกิดประโยชน์ เกิดโชคลาภ หรือมีความสำเร็จเกิดขึ้น วิธีปฏิบัติตนในวันขอเงินพระจันทร์ ประการแรก ตื่นนอนแต่เช้า หากท่านสามารถทำได้หรือสะดวก ควรไปทำบุญตักบาตรในเช้าของวันนั้น พร้อมรับศีลฟังธรรมที่วัดใกล้บ้าน แต่ถ้าหากท่านไม่สะดวก เข้าไปกราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ ขอให้ท่านให้พรก็ได้นะครับ หลังจากนั้นในช่วงระหว่างวัน ท่านควรทำใจให้สงบ พยายามอย่ามีปากเสียงกับใครโดยเด็ดขาด เพราะมันจะทำให้จิตใจของท่านขุ่นมัวไม่สงบ และสำคัญที่สุดภายในวันนั้น ห้ามให้ใครยืมเงินจากท่านโดยเด็ดขาด ประการที่สอง จะมาเป็นสื่อในการที่จะขอโชคขอลาภจากพระจันทร์ ให้ท่านเตรียมเงิน โดยที่ท่านต้องเบิกเงินออกมาจากธนาคาร กดออกมาจาก เอ ที เอ็ม หรือที่เก็บเอาไว้ เอาออกมาให้ได้มากที่สุด เก็บใส่กระเป๋าสตางค์ที่ใช้เป็นประจำ และต้องตั้งใจด้วยว่า ในช่วงวันที่เป็นวันพระจันทร์ดับภายใน หนึ่งถึงสอง วัน ห้ามใช้เงินส่วนที่เก็บไว้ในกระเป๋านี้ ถ้าต้องใช้ให้แยกส่วนที่จะใช้ในวันนั้นต่างหาก ประการที่สาม วันขอเงินพระจันทร์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามารถขอได้ในช่วงก่อนและหลังเวลาวันจันทร์ดับ หรือวันอมาวสี สิบสอง ชั่วโมง เขียนขอสิ่งที่ปรารถนาที่สอดคล้องกับความเป็นจริง ไม่เกิน แปด ข้อ ไว้บนมือข้างไหนก็ได้ ให้เชื่อมั่น ศรัทธา ทำจิตให้นิ่ง มีสมาธิ ต้องขอเพื่อตัวเองเท่านั้น วันขอพรจากฟ้า วันอมาวสี ขอแทนคนอื่นไม่ได้นะครับ ห้ามให้ใครรู้ว่าขออะไร และควรขอในเวลาที่สงบ ประการที่สี่ วิธีอธิษฐานขอพร ให้ท่านสมาทานศีลห้า ในวิธีการนี้ตรงนี้แหละครับ ที่จะทำให้ท่านมีความบริสุทธิ์โดยศีล และทำให้มีบารมีเพื่อสร้างบุญสร้างบารมี ตลอดจนการที่ท่านได้ไปทำบุญบริจาคทาน จะทำให้ท่านมีพลังบารมีที่จะได้ประกาศ มีประกาศสิทธิ์ ขออะไรก็ได้สมดังที่ปรารถนา โดยเริ่มจากไหว้พระบูชาพระรัตนตรัย และสวดมนต์ เมื่อท่านสวดมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านสวดบทชุมนุมเทวดา สาเค กาเม จรูเป กิริสิกิราตาเต จันตาลิเค วิมาเน ทีเประเท จคาเม กรุวนากาเน เคหาวทุมหิเคเต อุมมาจายันทุ เทวา ชราชราวิสเม ยาคา กันทัพพนาคา ตินหันตา สันติเกยัง มุนีวรวจนัง สาธโวเม สุนันตุ ธัมมสาวนาการโร อายัมปทันตา ธัมมสาวนาการโร อายัมปทันตา ธัมมสาวนาการโร อายัมปทันตา คำอธิษฐานว่า ข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุลของท่าน ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้สร้างมาแต่อดีตชาติถึงปัจจุบัน ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทั้งหลายให้เทพเทวานาคาทุกหมู่เหล่า ตลอดถึงเทพพระอาทิตย์ เทพพระจันทร์ จงได้รับอานิสงส์แห่งผลบุญนี้ ที่ข้าพเจ้าได้สร้างในวันนี้โดยเร็วพลัน เมื่อได้รับผลบุญนี้แล้ว ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย ประทานพรอันประเสริฐ ให้ข้าพเจ้ามีโชคลาภ มีเงินตราตามที่ปรารถนา จากสิ่งที่ทำด้วยความวิริยะอุตสาหะ ขอให้ได้รับความสำเร็จในเรื่องของการงาน ความสำเร็จในเรื่องความรัก ความสำเร็จในเรื่องของชีวิต และก็ไม่จำเป็นเฉพาะเพียงแต่การขอเงินแต่อย่างเดียว ในวันดังกล่าวท่านสามารถขอพรใดๆก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน ธุรกิจ การค้า การเงิน ความรัก และในสิ่งที่ท่านปรารถนา ซึ่งการขอเงินกับพระจันทร์นั้น จะเกิดขึ้นได้เพียงเดือนละหนึ่งวันเท่านั้น สิ่งที่ได้บอกกล่าวมาข้างต้น ถือได้ว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติกันในปัจจุบัน ส่วนใครจะได้รับมากน้อยเพียงใดนั้น ก็คงบอกกับท่านทั้งหลายไม่ได้หรอกครับ เพราะที่แน่ๆ ต้องร่วมไปถึงบุญบารมีที่แต่ละท่านได้สร้างสะสมกันมาตั้งแต่ครั้งอดีตกาล หรือแม้แต่ในปัจจุบันชาติ สุดท้ายนี้ อยากจะฝากบอกไว้ว่า บุญบารมีในชาตินี้ที่ได้มากที่สุดและเกิดผลเร็วที่สุดนั้น คือการดูแลพ่อแม่ให้ท่านมีความสุขมากที่สุด ก่อนที่ท่านทั้งหลายจะออกไปทำบุญอย่างอื่น ท่านควรจะทำบุญกับบิดามารดาของท่านก่อนจะเป็นการดีที่สุดนะครับ วันขอเงินพระจันทร์ หรือวันอมาวสี วันจันทร์ดับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีดังต่อไปนี้ วันพฤหัสที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดจุดห้าเจ็ด วันเสาร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ตีห้าห้าสิบเก้า วันอาทิตย์ที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ วันอังคารที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ตีหนึ่งยี่สิบเอ็ด วันพุธที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบจุดสองสอง วันพฤหัสที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเก้าจุดสามแปด วันเสาร์ที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ตีห้าห้าสิบเจ็ด วันอาทิตย์ที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดจุดหนึ่งสาม วันอังคารที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดโมงห้าสิบหก วันพฤหัสที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ตีหนึ่งสี่สิบเก้า วันศุกร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเก้าจุดสี่เจ็ด วันอาทิตย์ที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามจุดสองหนึ่ง วันอังคารที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ตีห้ายี่สิบเจ็ด คาถาที่ใช้ในตอนขอเงินจากพระจันทร์ โอมจันทาสสิประภานะมะหา ขอบารมีจากเทพจันทรา ผู้ให้แสงสว่างในยามราตรี ผู้ให้ความสุขสงบร่มเย็น ผู้ประทานความมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ ได้โปรดประทานความมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ ความสุขสงบร่มเย็นให้กับตัวข้าพเจ้าตลอด สามสิบ วัน จวบจนวันพระจันทร์ใหม่ด้วยเถิด คาถามหาลาภ นะมามีมหาลาภา อิติพุทธัสสะ สุวรรณังวา ละชะตังวา มณีวา ทะนังวา พีชวา อัฏฐังวา ปัฏฐังวา เอหิ เอหิ อาคัน เฉยะ อิติมีมานะมามิหัง สวดสามจบ นอกจากวันอมาวสี วันนิวมูน หรือวันจันทร์ดับ ซึ่งมีการเกิดจุดจันทร์ดับ และมีความเชื่อมาแต่โบราณกาล ว่าเป็นวันเวลาที่เหมาะจะทำพิธีขอเงินพระจันทร์ มันก็ยังมีวันวันปุรณมี ก็คือวันจันทร์เพ็ญ มีความเชื่อว่าเหมาะกับการขอพรเพื่อมงคลชีวิตและความศักดิ์สิทธิ์ในการทำน้ำมนต์ หรือที่เราเรียกว่าวันขอพรพระจันทร์ ปุรณมีหรือวันจันทร์เพ็ญ คือวันที่มีการเกิดจุดจันทร์เพ็ญ ซึ่งเกิดจากการที่ดวงจันทร์โคจรรอบโลก ในขณะที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ เมื่อมองมาจากโลกก็จะเห็นดวงจันทร์โคจรไล่ล่าดวงอาทิตย์ และเมื่อมองจากดวงจันทร์ไล่ล่าไปได้ครึ่งทาง คือครึ่งจักรราศี ก็จะเล็งดวงอาทิตย์ คือดวงจันทร์ทำมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศากับดวงอาทิตย์ ในราศีตรงข้ามกันในทุกๆเดือน ในจุดที่ดวงจันทร์โคจรเข้าเล็งดวงอาทิตย์ในราศีตรงข้าม ตามตำแหน่งเส้นลองจิจูด ในเวลาใดณเวลานั้นเรียกว่า เวลาปุรณมี วันปุรณมี เป็นวันมงคล เป็นวันที่ควรจะสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นมงคล ซึ่งมีแต่โบราณกาล มีมาใช้ในการประกอบพิธี เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต มีการตั้งจิตอธิษฐานขอพรต่างๆ อันเป็นมงคลจากพระจันทร์ หากได้ทำน้ำมนต์ในคืนจันทร์เพ็ญจะศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก เชื่อกันว่ามีความเป็นสิริมงคล ทำการใดก็สำเร็จสมความปรารถนา มีโชคชัยมงคล ประสบชัยชนะ เป็นเสน่ห์เมตตามหานิยม เป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย รอดพ้นจากอันตราย เพราะเป็นวันที่โลกดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ โคจรมากุมและเล็งกัน ช่วงเพ็ญเดือนสิบสอง หรือวันลอยกระทง เป็นช่วงวันที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในการทำน้ำมนต์ แต่ถ้าหากไม่สะดวกไม่สามารถทำได้ในวันเพ็ญเดือนสิบสอง ก็ให้ใช้วันเพ็ญเดือนอื่น เป็นวันทำน้ำมนต์ได้ โดยยึดตามวันที่เกิดจุดจันทร์เพ็ญ หรือไม่ตรงกับ สิบห้า ค่ำก็ได้ กรณีที่อาจตรงหรือไม่ตรงกับ สิบห้า ค่ำก็ได้นี้ รวมถึงวันจันทร์ดับด้วย และช่วงวันเพ็ญมาฆะ เพ็ญวิสาขะ เพ็ญอาสาฬหะ ก็ทำน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ได้เช่นกัน วิธีทำน้ำมนต์จันทร์เพ็ญมีขั้นตอนดังนี้นะครับ หนึ่ง เตรียมสถานที่อันโล่งกว้าง อยู่กลางแจ้ง เป็นสถานที่ไม่มีร่มไม้หรือเงามืดของสิ่งกีดขวาง หรือมีนกกาบินผ่าน สอง เตรียมบาตรทำน้ำมนต์หรือขันทำน้ำมนต์ขนาดใหญ่พอสมควร สาม เตรียมน้ำฝนหรือน้ำบริสุทธิ์สำหรับใช้ในการทำน้ำมนต์ สี่ นำน้ำฝนหรือน้ำบริสุทธิ์มาใส่ลงในบาตรทำน้ำมนต์หรือขันน้ำมนต์ ห้า นำบาตรหรือขันน้ำมนต์ที่บรรจุน้ำแล้วไปวางไว้สถานที่กลางแจ้งที่เตรียมไว้ เน้นว่าต้องวางไว้กลางแจ้ง อย่าวางไว้ใต้ร่มไม้ เงาไม้ เงาสิ่งปลูกสร้าง หรือสิ่งกีดขวาง อย่าให้มีนกกาหรือเครื่องบินบินผ่าน หก วันเวลาที่วางบาตรหรือขันทำน้ำมนต์ คือเวลาก่อนเที่ยงคืนของคืนจันทร์เพ็ญ เจ็ด ก่อนเที่ยงคืนพอสมควร จุดเทียนขาวที่ปากบาตรหรือขันทำน้ำมนต์ ให้น้ำตาเทียนหยดลงในน้ำ โดยท่องคาถากำกับเก้าจบ คาถากำกับมีว่า บุญณจันโท วิชานันเต วิสุทธิสาวโก วโลพุทโธ สัทธัมมลังสี มนุษโน มัทธเก สุกัง หรือสวดพระปริยบท อภัยปริยะ หรือคาถายันทุนเก้าจบเพิ่มด้วยก็ยิ่งดี ทีนี้ก็รอให้เงาของดวงจันทร์ปรากฏในบาตรหรือขันทำน้ำมนต์อย่างชัดเจน ในบัดนั้นก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานขอพรตามความปรารถนา เป็นการขอพรพระจันทร์ พร้อมทำน้ำมนต์จันทร์เพ็ญ สำหรับน้ำมนต์จันทร์เพ็ญนั้น ใช้ดื่มกินได้ อาบได้ รดศีรษะก็ได้ ประพรมก็ได้ แต่ควรทำทันทีหลังจากทำพิธีเสร็จ แล้วจึงค่อยนำน้ำมนต์ใหม่ในวันเพ็ญเดือนต่อไป น้ำมนต์นี้เชื่อว่าช่วยบรรเทาการเจ็บไข้ ป้องกันภัยอันตราย เป็นสิริสวัสดิมงคลแก่ชีวิต ถ้าเป็นน้ำมนต์จันทร์เพ็ญเดือนสิบสองด้วย ยิ่งศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก เพราะปีหนึ่งมีเพียงครั้งเดียว หากยังเหลือเก็บไว้ใช้ได้ รอจนถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองปีต่อไป ก็ค่อยทำน้ำมนต์จันทร์เพ็ญเดือนสิบสองอีกครั้งหนึ่ง คาถายันทุนมีดังนี้ ยันทุงนิมิตัง อาวมังคลัญจา โยจามนาโป สากุณสา สัทโธ ปาปะคะโห ทุสุปินัง อากันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุงนิมิตัง อาวมังคลัญจา โยจามนาโป สากุนัสสะ สัทโธ ปาปะคะโห ทุสุปินัง อากันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุงนิมิตัง อาวมังคลัญจา โยจามนาโป สากุนัสสะ สัทโธ ปาปะคะโห ทุสุปินัง อาคันตัง สังขานุภาเวนะ วินาสเมนตุ พระคาถายันทุนเก้าชั้น ตั้งนะโมสามจบ แล้วตามด้วย ยันทุนนิมิตตัง อวะมังคจโย อาทิตย์ทโสโล ลาหุจันโท ลาหูลัคนา ปาปะคะโห ทุสุปินัง อากันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวะมังคจโย จันทโสโล ลาหุจันโท ลาหูลาลัคนา ปาปะคะโห ทุสุปินัง อากันทัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวะมังคจโย อังคารทโสโล ลาหุจันโท ลาหูลาลัคนา ปาปะคะโห ทุสุปินัง อากันตัง สังขานุภาเวนะ วินาสเมตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคันจโย พุทธโสโล ลาหุจันโท ลาหูลาลัคนา ปาปะคะโห ทุสุปินัง อากันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสเมตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคันจโย เสาทโสโล ลาหุจันโท ลาหูลาลัคนา ปาปะคะโห ทุสุปินัง อากันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคันจโย พฤหัสทโสโล ลาหุจันโท ลาหูลาลัคนา ปาปะคะโห ทุสุปินัง อากันตัง สังขานุภาเวนะ วินาสเมตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคันจโย ลาหูทโสโล ลาหุจันโท ลาหูลาลัคนา ปาปะคะโห ทุสุปินัง อากันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคันจโย สุทโสโล ลาหุจันโท ลาหูลาลัคนา ปาปะคะโห ทุสุปินัง อากันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคัญจโย เกตุ ทะโสโล ลาหุจันโท ลาหุลาลัคนา ปาปักขโห ทุสสุปินัง อากันตัง สังขานุภาเวนะ วินาสเมนตุ วันขอพรพระจันทร์ หรือวันปุรณมี วันจันทร์เพ็ญ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีดังนี้ วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เที่ยงคืนห้าสิบสี่ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา หนึ่งทุ่มสามสิบ วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ วันพุธที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา หกโมงสี่สิบเก้า วันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สองทุ่มห้าสิบสาม วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดจุดศูนย์แปด วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด วันอังคารที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ตีหนึ่งยี่สิบหก วันพุธที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้าโมงสามสิบสี่ วันพฤหัสที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา หกโมงยี่สิบหก วันเสาร์ที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ตีสี่ยี่สิบแปด วันอาทิตย์ที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหกจุดศูนย์สอง วันอมาวสีและวันปุณณมี มีความเชื่อเรื่องของการขอเงิน ขอพรจากพระจันทร์ ซึ่งพิธีนี้มีมาแต่โบราณกาล ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ ลองทำตามดู มันอาจจะได้ผลสำหรับคุณก็ได้ ซึ่งผลที่ได้นั้นก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคน ว่าจะได้มากน้อยแค่ไหน และท้ายที่สุดนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กับช่อง Daddy Daddy Do ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงกันนะครับ ขอให้สมพรปรารถนากันทุกคน
Daddy, Daddy, do.